อื้อหือ ได้ถึงกุ้งถึงปลาพี่น้องเอ้ย บาทนี้ เห็นบ่ครับ ได้เป็นโล่ครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมครับวันนี้ผมกับสิผ้ามากนะครับอ่าได้หัวอาหารกุ้งครับสูตรรับสูตรเด็ดนะครับผมตัวนี้ ปั้นขึ้นมามี สารอาหารอยู่หกอย่างครับตัวนี้ หอมครับกินหอม เห็นพอเพิ่นออกมาใส่เบิ่งนะครับใส่กับด่างด่างกุ้งจังซี่นะครับผมใส่ลงไปจังซี่นะครับ นี่ครับผม ลักษณะนี้นะครับผม ยกขึ้นมานี่ สองอันยังสีได้โล่เลยนะครับกุ้งกุ้งฝอยหน่อยบ้านเฮานะครับผมนี่นี่ผมก็ มา ลองที่เอาไปใส่เบิ่งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังหกหลังครับผมอ่ะเฮามาลุ้นมาชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปใส่ไว้ก่อนมืออื่นพรุ่งนี้เฮาจังมายามนะครับ ตัวนี้ สูตรลับสูตรเด็ดนะครับผมเฮาจังมาเบิ่งกันนะครับผมขันมันเข่าอีหลีมันหมานอีหลีพ่อแม่พี่น้องอยาก ได้ไว้ไปใส่นะครับไว้ไปใส่หาอยู่หากินเฮาก็สามารถถามได้นะครับผมทักเขามาถามได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะโอเคครับผมไปไปชมเลยครับว่า ผมจะพาไปใส่กุ้งนะครับผมไป อยู่ห้วยอยู่หนองโอ้นครับ คว้างคุณนะครับ ไป สี่ห้าหลังครับผม ไป มาครับผมหลังแรกครับประเดิมเลยครับอยู่ห้องห้วยอยู่หน้านะครับผม มาเดี๋ยวผมจะใส่ลงไว้ให้เบิ่งนะครับ วิธีการใส่ก็ ง่ายๆสบายเลยครับ นี่ครับผม นี่วัดทั้งไตออกเป็นแปลนจักหน่อยนะครับ ว่างลงไปแบบที่ได้เลยนะครับผม นี่ โอเคครับผมเอาหญ้าปกไว้สักหน่อยนึงนะครับก็เรียบร้อยนะครับผมไปไปเบื้องหลังต่อไปเลยนะครับ อ่ะครับผมมาเบื้องหลังที่สองครับอ่า ใส่หิมไว้ อยู่ห้วยอยู่หนองที่เก่าครับ อ่ะโอเคครับ เหลืออีกสามสี่หลังครับผมผมขออนุญาตเดี๋ยวไปใส่ต่อก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจังมาลุ้นมาชมกันนะครับ ว่าสิมีโตบอนะครับโอเคครับผมไป ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาหอดวันเวลาแล้วครับมาใส่กุ้งไว้อีกวันครับเนื้อเด็ดเนื้อพิเศษเฮาผู้ใดอยากได้ก็สามารถสั่งได้นะครับผมตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะลงไปยามให้เบิ่งนะครับ หลังแรกเข้าครับ ได้ถึงกุ้งถึงปลาพี่น้องเอ้ย บาทนี้ เห็นบ่ครับ ได้เป็นโล่ครับผม นี่ หลังแรกนะครับผมหลังแรก รีบครับรีบกุ้งเข้าไว้ก่อน หลังแรกนะครับไปพยายามหลังอื่นต่อครับ มาชมหลังสองต่อไปเลยครับผม นี่หลังแรกครับผม ตัวนี้หลังสองนะครับ หลังสองพอได้อยู่ครับผมกุ้ง อ่าโอเคครับได้ถ้วยหน่อยนึงนะครับกุ้ง นี่เห็นไหมครับ อ่า โอเค ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม มาชมมาเชียร์ครับว่าสิมีโตวะครับ อันนี้หลังแรกนะครับผมอันนี้หลังแรกนะครับผมหลังสองนะครับ สงสัยผมนั่นไม่ยำนะครับผม กุ้งก็สิได้น้อยหนึ่งมาชมหลังที่สามครับผม นี่ มาลุ้นมาเชียร์น้ำกันครับ มาหลังที่สามครับผม ครึ่งโลครับดอกนี้ ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับผม นี่ เหยื่อมักพิเศษนะครับตัวนี้ ไป ไปรุ่นต่อครับรุ่นต่อครับผมเหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับผม อ่ะ ครับผมมาเบื้องหลังที่ซีครับผม นี่ตัวว่านะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับเหยื่อนะครับเหยื่อกุ้งเฮ้านะครับผม ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับผมข่าวดีเป็นตาไนครับตัวนี้ ลูกละสิบบาทนะครับผม ลูกละสิบบาทนะครับห้าสิบลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกละสิบบาทนะครับผมสิบห้าลูกส่งฟรีนะครับผม ยี่สิบลูกมีของแถมนะครับตัวนี้ เป็นไงครับ ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับผม เฮ้ย ไป ชมมันต่อไปนะครับผม ครับผมมาเบื้องหลังสุดท้ายนะครับผมอ่าปลาซิมีโตอีกบ่ครับผมมา รุ่นน้ำกันครับ หลังสุดท้ายเลยนะครับผมตัวนี้ ใส่ไปหาหลังนะครับ หลังสุดท้ายก็มีนะครับแต่ว่าหลายนะครับผม โอ้ออกป้องขาด กุ้งออกป้องขาดครับ คุณนะครับกุ้ง นี่ผมจกออกมาให้เบิ่งก่อน อืมใหญ่ๆใสๆด้วยนะครับผม ครับกินสดไก่ครับ อืมอืม ของธรรมชาติครับผมพี่น้องสดๆเลยครับ อืม แซ่บครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราไปก้อยน้ำกันครับมื้อแรงครับผม ไปครับผม